สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาเจอกับเพชรจ้าอีกแล้วนะครับในช่วงของ Mix and Match นั่นเองครับวันนี้นี่ต้องบอกว่า เคยไหมนะครับเวลาเราดูหนังฝรั่งนะครับอย่างเช่นเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดหรือว่าจะเป็น หนังเกาหลีอะไรเงี้ยเราจะมีปัญหากับเสื้อคอเต่ามากเขาเรียกคอเต่าใช่ไหมไอ้แบบเนี้ยอ่าเสื้อคอเต่า นะครับมาเริ่มสตาร์ทกันก่อนดีกว่าอันนี้เป็นการ match แบบแรกนะครับ ก็คือการออกงานนะครับทางสังคมก็พอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย ลักษณะของเสื้อคอเต่าเนี่ยมันจะปิดมาเยอะนะครับเวลามองผ่านๆเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเวลาเราใส่เสื้อเชิ้ตแล้วก็ติดกระดุมคอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะจับเข้ากับ blazer สูทของเราได้นะครับ วันนี้เลือกเอาเป็นสีเทานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกางเกงก็เป็นสีดำอยู่แล้วนะครับข้างในก็ดำมันเดี๋ยวมันจะดำไปหมดนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นเหมือนพวก บอดี้การ์ดหรือเด็กเสิร์ฟและแน่นอนครับเพิ่มความหรูหราก็ต้องมี accessory เพิ่มนะวันนี้เพชรจ้าเลือกนะครับเป็น Rolex Submarine Yellow Gold นะครับก็เป็นสีทอง bling bling นะครับคู่กับ ข้อมือนะครับสีทองเหมือนกันนะครับ จะเป็นทองเค ทองชุบทองแท้ได้หมดนะครับเป็นโซ่ให้เข้ากับสมัยนะครับขาดไปอีกหนึ่งอย่างก็คือแว่น นะครับแว่นอันนี้ยี่ห้อแมตซูดะนะครับเป็นของญี่ปุ่นนะครับตัวนี้เนี่ยคือ ตัวเดียวกับที่โทนี่สตาร์กเนี่ยนะครับหรือว่าโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ใส่เล่นในเรื่องภาพยนตร์เรื่อง Iron Man นะครับก็จะมี เลนส์สีออกชาชาแดงๆนะครับแล้วก็มีกรอบที่เป็นแบบกระๆหน่อย นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นสีน้ำเงินเลนส์น้ำเงินนะครับก็จะเฟี้ยวๆหน่อยนะครับเราหรูมาข้างบนนะครับของแพงอัดมาแน่นแล้วนะครับรองเท้าเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นต้องอัดของแพงเข้าไปด้วย วันนี้ก็เลยนำเหนอบอลลี่นะครับคู่นี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็แน่นอนเห็นเนี่ยคือเป็นแก้วนะครับเงาแวบนะครับและตอนสมัยนี้เนี่ยเขาฮิตมากนะครับก็ต้องมีไอ้แบบพู่ๆแบบนี้ นะครับพู่ๆแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นทรงนี้ก็ได้นะครับเป็นทรงอีกแบบหนึ่งก็ได้แต่ว่าให้มันมีพู่ๆนะครับน่ารักน่ารักนะครับดูแบบเนียบๆหน่อยนะฮะก็อันนี้ถือว่าแต่งตัวปั๊บนะครับเราก็สามารถออกงานได้หล่อเรียบหรูครับเอาล่ะใครที่ชอบรองเท้าสีๆนะครับที่เป็นรองเท้าผ้าใบเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเอามาแมทกับอะไรได้บ้าง นะครับต้องบอกว่าในปีนี้เนี่ยนะครับรองเท้าที่มาแรงมากคือรองเท้าสีเดียว สีเดียวหมายความว่า นี่ครับ ตัวถังเชือกนะครับรวมไปถึงพื้นของเขาเนี่ยเป็นสีเดียวกันหมดนะครับนี่ครับแดงก็แดงหมดเขียวก็เขียวหมดเหลืองก็เหลืองหมดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบรุ่นที่แบบเขาฮิตกันเมื่อสมัยก่อนจะเป็นประมาณแบบอย่างนี้ แต่ว่า อ่าข้างบนสีหนึ่งนะครับข้างล่างอีกสีหนึ่งนะครับตอนนี้มันไปแล้วนะครับ ที่มาในยุคนี้คือคอลเลกชันเป็นแบบประมาณนี้ถ้าเกิดว่ารองเท้าเราเนี่ยมันแรงพูดปี๊ดขนาดนี้แล้วนะครับข้างบนขอให้เน้นเป็นแบบ โทนเดียวคุณจะเป็นโทนเทาโทนดำนะครับหรือว่าโทนขาวได้หมดนะครับขอให้เป็นโทนเดียวไม่งั้นมันจะดูแบบ ไม่ cool เท่าไหร่เมื่อกี้บอกแล้วครับใส่เสื้อคอเต่านะครับ สามารถ match ได้เลยนะครับแค่ถอดสูทตัวนั้นออกไปฟับหาแจ็คเก็ต นะครับแจ็คเก็ตอะไรก็ได้นะครับสีดำคุมโทนหน่อยนะครับอันนี้ผมเลือกมาก็มีแซมหนังหน่อยเวลามันโดนไฟหรือเข้าไปในผับมันก็จะแวบๆดูวัยรุ่นถ้าเอาจริงๆใส่ชุดนี้แล้วไม่มีอ c เซสซอรี่อะไรเลยเนี่ย มันก็จะดูแบบ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย cool เท่าไหร่เพราะนั้นจึงเลือกไอ้นาฬิกาที่มันเป็นสีทองแล้วก็อ c เซสซอรี่สีทองนะครับเปลี่ยนแว่นมานะครับเป็นสีทองด้วยนะครับ ตัวนี้คือคาซาว ที หกสิบเอ็ด นะครับนี่ ปึ๊บอ่าเป็นไงไปผับต้องมีอะไรบ้างกุญแจรถนะครับไฟแช็กมือถือกุญแจบ้านแว่นกันแดดของเต็มไปหมดอะว่างั้นเถอะนะครับก็สามารถที่จะพกกระเป๋าไปผมก็จะชอบนะครับกระเป๋าเวลาเอาไว้ใส่ของเอาไว้ใส่ pop-up แจกลูกค้าว่ากันเถอะนะครับในนี้ก็ใบนี้เลือกใช้ก็จะเป็นหลุยส์วิกตอง นะครับสีดำเข้ากับชุดนะครับส่วนกางเกงเหมือนเดิมเลยตัวเดิมกางเกงยีนสีดำๆเน่าๆที่คุณมีก็ใส่ได้สิ่งที่เพิ่มมาเพิ่มความเป็นวัยรุ่นนิดนึงนะครับให้มันดูมีอะไรหน่อยไม่โล่งๆ นะครับก็เป็นสร้อยหนังครับเขาทำแบบดูเก่าๆเน่าๆนะครับ ดูเน่าๆแต่ว่าออกมาแล้วดูโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวคนเราเนี่ยเวลาแต่งตัวเนี่ยถ้าผมแนะนำนะไม่จำเป็นต้องใส่ของแพงทั้งตัวนะครับมีแค่ชิ้นเดียวหรือสองชิ้นก็พอทั้งหมดนี้คือช่วงของ Mix and Match นะครับลองดูนะครับวันนี้ก็ได้แนะนำว่า รองเท้าสีสีเนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนนะชอบนะครับแต่ไม่รู้ว่าโอกาสไหน แล้วจะใส่กับชุดอะไรตอนนี้รู้แล้วเนาะสามารถใส่ได้เลยไม่ต้องอายนะครับกระชากวัยขึ้นอีกสิบปี วันนี้นะครับต้องขอบคุณมากที่ติดตามถึงตอนนี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ นะครับฉบับหน้าวันนี้เพชรจ้าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ